เรียกร้องซึ่งผมเรียนว่าผมรับรู้ตั้งแต่ วันที่ท่านธรรมนัสเนี่ยมาบอกว่าเดี๋ยวจะมอบหมายงาน ในเป็นตัวแทนของพรรคกล้าธรรมให้มาทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผมผมรู้นะครับซึ่งเมื่อกี้บนเวทีผมก็ประกาศชัดเจนว่าผมทราบดีว่าพี่น้องชาวนาต้องการอะไรและผมก็กำลังเตรียมตัวนะครับซึ่งก็คิดว่าจะเร่งดำเนินการและเสนอคนที่สามารถตัดสินใจอนุมัติได้ในเร็ววันนี้ครับ
พอจะบอก guideline ให้กับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาได้ไหมครับว่าเราจะขยับยังไงไร่ละพันหรือไร่ละพันห้าหรือเราเตรียมสรรพสิ่งอย่างไรที่จะให้พี่น้องชาวนาได้อย่างน้อยและตอนนี้ให้เขามีความสบายใจมากขึ้น
ผมยืนยันครับจากที่ตรวจสอบล่าสุดรัฐบาลเรายังมีเงินงบกลางอยู่นะครับดังนั้นเองเนี่ยก็เราก็จะต้องไปใช้ในส่วนของตรงนั้นนะครับให้มีความเหมาะสมนะครับก็ต้องดูนะครับเราต้องดูสองขานะครับความต้องการของผู้ที่เขาถือกระเป๋ากระเป๋าสตางค์กับความต้องการของผู้ที่จะต้องมาดูแลกันนะครับในส่วนของพี่น้องชาวนาครับ
แต่วันนี้ยืนยันได้ว่าเราจะไปล้วงกระเป๋าตรงนั้นแน่นอน ใช่ไหมฮะ
มันมันมีมันมีช่องทางอื่นไหมครับ นะครับ
มี
นั่นเป็นคำยืนยันจากคุณอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันว่าได้มีการพูดคุยหารือนะคะกับกรมการข้าวแล้วก็นายกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยล่าสุดค่ะมีความคืบหน้าถึงไหนแล้วนะคะในส่วนของทางสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยก็เร่งจี้ให้ทางรัฐบาลค่ะจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาตอนนี้เกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังรอรับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐไร่ละ หนึ่งพัน บาทและพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะก็เป็นกังวลใจนะคะว่าไม่อยากได้ปุ๋ยแล้วก็ไม่อยากได้ไร่ละห้าร้อยบาทขอคืนไร่ละ หนึ่งพัน บาทตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีมากกว่าวันนี้เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังรอรับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายชัชวาลแพทยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทย ผมขออนุญาตหารือผ่านท่านประธานเป็นทั้งประเด็นคำถาม ไปยังคณะกรรมการนโยบาย และการบริหารจัดการข้าว ที่มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นคณะกรรมการ ถึงปัญหาความไม่สบายใจของพี่น้องชาวนาทั้งประเทศ ที่ยังสับสนในมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาล ในการช่วยเหลือพี่น้องนาปีปีนี้ จากมตินบคล่าสุดรัฐบาลประกาศช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี หกแปดทับหกเก้า รวมกว่า สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ฟังดูเหมือนยิ่งใหญ่ครับแต่พอลงลึกในรายละเอียด รายละเอียดที่สำคัญคือการตัดเงินสด ที่พี่น้องชาวนาเคยได้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเหลือเพียงไร่ละห้าร้อยบาท อีกห้าร้อยบาทไปอยู่ในรูปแบบปุ๋ย ที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ และถูกบังคับให้กดรับผ่านแอปพลิเคชัน ถามจริงๆเถอะครับพี่น้องชาวนาอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปี จะใช้แอปธนาคารได้สักกี่คนท่านประธานครับ ต้นทุนการผลิตวันนี้สูงมากครับ น้ำมันปุ๋ยแรงงาน ต้นทุนชาวนาหนึ่งไร่สามสี่พันบาทขายข้าวได้สี่ห้าพันบาทเขาอยู่ไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่จะตั้งเป็นประเด็นคำถามก็คือว่าอยากวิงวอนครับไปยังคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติให้ท่านช่วยทบทวน ในเรื่องมาตรการช่วยเหลือดังกล่าวเพื่อให้พี่น้องชาวนาได้เข้าใจนะครับได้กระจ่างใจในจุดนี้ผมจึงอยากฝากไปยังคณะกรรมการนโยบายการจัดการข้าวครับสุดท้าย มันไม่จำเป็นต้องมีมาตรการช่วยเหลือก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรชาวนามีปัจจัยการผลิตที่เพียบพร้อมต้นทุนการผลิตถูกลง แล้วก็ราคาผลผลิตดีขึ้น ฝากท่านประธานด้วยความเคารพครับ
สะท้อนพี่น้องเกษตรกรชาวนาส่งผ่านการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ล่าสุดนะคะ มาดูในส่วนของทางสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยคุณปราโมทเจริญศิลป์ก่อน ท่านก็ได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการจี้ให้ทางรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เร่งเข้ามาช่วยเหลือจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาทอย่างเร่งด่วน เพราะพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ราคาข้าวตกต่ำ ติดตามคลิปเสียงจากคุณปราโมทเจริญศิลป์กันก่อนเลยค่ะ
ช่วยตรงนี้ดำเนินการตรงนี้คือใกล้การจำนำยุ้งฉางนะ ผมก็ไม่เห็นดีด้วย หนึ่ง แล้วก็เรื่องการที่ว่า จะต้องมาชดเชย กันแบบไร่ละห้าร้อยพันผมไม่เอาผมยืนการอยู่แล้วละไร่ละพันต้องให้
อืม
ต้องให้ยังไงผมก็พยายามต่อสู้ตรงนี้มาตลอด
ขอบคุณครับ
แล้วก็ก็คือมันผ่านนบข อนุฝ่ายผลิตไปทีหนึ่งแล้ว คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งจะได้เข้าใจตรงกันว่าไอ้สองสามแสนครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนนาปัง แต่เงินที่จะจ่ายสองพันแปดร้อยล้าน อันนั้นผ่านไปดีแต่พอเขาให้ทบทวนให้ขึ้นทะเบียนใหม่เพราะนาปังเราไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่จะขึ้นทะเบียนชาวนาเราก็ทำนาปังกันตอนนี้ขึ้นทะเบียนมาแล้วแปดแสนห้าหมื่นกว่าราย พอขึ้นทะเบียนขึ้นมาอย่างนี้มันก็ต้องไปดูว่าเงินรัฐบาลที่จะชดเชยให้กับชาวนาไร่ละพัน คือ ก็จะเป็นเงินประมาณเจ็ด เจ็ดพันสองร้อยล้าน
อืม
เพื่อจะให้แก่เกษตรกร ทีนี้ก็ประชุมนบขชุดใหญ่ เพราะผมอยู่ฝ่ายอนุเป็น พอประชุมเสร็จทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพิชัยก็บอกให้ไปอนุฝ่ายผลิตไปทบทวนใหม่ ก็ก็พอจะนัดวันประชุมวันศุกร์นัดมาวันวันจันทร์สองโมงเย็นจะไป ประชุม ผมขับรถไปแล้วบ่ายโมง ไปเข้าประชุมเขาพอเลี้ยวรถเข้าไปในที่ประชุมเขาบอกว่าแคนเซิลยกเลิก ผมว่าพูดไปแล้วว่าทำไมทำอะไรกันไม่มีหลักการเพราะแล้วเมื่อเร็วๆนี้ผมก็คุยกับรัฐมนตรีตลอดรัฐมนตรีใหม่
ค่ะ
รัฐมนตรีใหม่ก็คือท่านอรรถกร
ค่ะ
รัฐมนตรีเกษตรพอคุยกับท่านท่านบอกว่าผมย้ำตลอดเลยว่าต้องรีบดำเนินการตรงนี้เพราะว่าเป็นเป็น นโยบายที่จะต้องช่วยรัฐบาลเอ้รัฐบาลที่จะต้องมาช่วยชาวนาไร่ละพันเพราะชาวนาเนี่ยผมบอกได้เลยตอนนี้ขายข้าวได้สี่พันห้าถึงห้าพันหกพัน ต้นทุนการผลิตห้าหกพันห้าถึงเจ็ดพันแล้วถ้ารับปากผมก็จะแก้ทุกอย่างให้
คุณผู้ชมและนอกจากนี้นะคะ เสียงสะท้อนกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสำหรับสสในแต่ละพื้นที่ก็มีการอภิปรายแล้วก็หารือค่ะเรื่องนี้เราคงต้องรอแล้วก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ไหนใครที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐบ้างคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ